มาดูในส่วนของอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์ของเราปั๊มลมด้านล่างใช่ไหมในส่วนของแรงจ่าย แรงจ่ายของเรามีอยู่ 2 แบบวงกลมกับสามเหลี่ยมใช่ไหมที่เคยสอนไปแต่ในตัวอย่างนี้อาจจะเป็นวงกลมในโปรแกรมมันเป็นสามเหลี่ยมก็คือตัวเดียวกัน นะ ปั๊มลม ด้านล่าง ต่อไปตัวปรับปรุงคุณภาพลมอัดก็คือตัวนี้เป็นตัวกรองตัวปรับความดันแล้วก็ตัวพ่นน้ำมัน ไหม เห็นไหมตัวนี้จะมีหยดน้ำอยู่ก็คือกรองความชื้นภายในถัง นั่นเอง นะต่อไปในส่วนของวาล์ว3-2ตัวนี้จะเป็นแบบดึงหรือดัน ไม่ใช่คำถามนะ ดึงก็ได้ดันก็ได้นั่นเองตัวนี้นะดัน ดึง ดึงหรือดันนั่นเอง ลักษณะนี้ ในส่วนของแรงจ่ายเรียบร้อยแล้วตอนนี้เวลาต่อวงจรเราไม่ต้องถอดสายตัวนี้นะ เราต่อออกจาก วาล์ว3/2ที่ชื่อว่า 0.2 เลยก็คือตัวนี้นั่นเองแล้วก็ต่อตามแบบ เท่านั้นนะเรามาดูอุปกรณ์ของเราก่อนมีอะไรบ้าง ต่อจากแรงจ่ายไปที่ วาล์ว5/3แบบคันโยก 1ออกซ้ายกลางปิดทั้งสองรูขวาออกทางด้านขวา อันนี้คือวาล์ว5/3 5/3ก็คือเลื่อนได้3ตำแหน่งนั่นเองซ้ายกลางขวา ต่อไปออกทางรู A ก่อนไปทางด้านซ้าย ทางด้านซ้าย ไปที่รู P ของ วาล์ว3/2แบบปุ่มกดก็คือ ออกจากรู A มาที่ รู P หรือหมายเลข1ของปุ่มกดนั่นเอง คือตัวนี้เราดูสัญลักษณ์ดีๆว่าตัวไหนคือหมายเลข1หมายเลข2มีบอก แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราก็ต้องเทียบกันว่าภาษาอังกฤษตัวนี้หมายเลขอะไรนั่นเอง ต่อไป โยงขึ้นทางด้านซ้ายก่อนตัวนี้คือวาล์วกันกลับ2ทางก็คือตัวนี้นั่นเอง มันจะมีสัญลักษณ์บอกด้านข้างตัวนี้ นะ ก็เราก็ต่อตามแบบง่ายๆเลยซ้ายเข้าซ้ายขวาเข้าขวา ถ้าสลับกันก็ไม่มีปัญหาก็ได้เหมือนกันนั่นเอง ตอนนี้เราสุดแค่นี้แล้วนะต่อไปทางด้านขวาก่อน รู B ไปที่รู P ของปุ่มกดแบบล็อก รู P รู B ไปที่รู P ของปุ่มกดแบบล็อกเราต้องดูให้ดี P หรือ A เดี๋ยวจะทดลองให้ดูว่าการต่อผิดข้างจะเป็นยังไง เดี๋ยวต่อให้ดู ต่อไป รู A ของปุ่มกดแบบล็อก ไปไหนไปที่รู P ของ A0 A0 อยู่ไหนอ่ะ ข้างบนนี้ไม่เห็นมีเลย A0 อยู่ไหน A0 อยู่ไหน ใครจำได้ อยู่ไหนอยู่ด้านบนใช่ไหม อยู่ตัวไหนตัวนี้หรือตัวนี้ซ้ายหรือขวา ทางด้านซ้ายคือ0ก็คือตัวที่อยู่ใกล้คือ0คือเริ่มนับ0นั่นเอง ถ้ามันออกไปคือเริ่มนับ1 0ก็คือจุดเริ่มต้นก็คือ อยู่ที่เดิมก่อนนั่นเองนะเราต้องออกจาก A ไปที่รู P ของ A0 ออกจาก A ของ A0 ไปไหนต่อ ในแบบบอกไปไหน ในแบบบอกไปที่ P2 ก็คือ ออกจาก A ของ A0 ไปที่ วาล์วกันกลับอีกข้างหนึ่งเมื่อกี้ตัวนี้ออกมาด้านหนึ่งแล้วไง ตัวนี้ก็มาอีกด้านหนึ่งนั่นเอง มารวมกันในจุดเดียว นะ แล้วก็ออกจากรู A ของวาล์วกันกลับสองทางไปที่เมนวาล์วทางด้านซ้าย เห็นไหมทางด้านซ้าย ง่ายไหม ง่ายไหม ง่ายอยู่นะ ต่อไปมาตรงกลางก่อน แรงจ่ายไปที่เมนวาล์วแรงจ่ายที่รู P ของเมนวาล์ว ต่อไปออกจากรู A ไปที่ไหน ในแบบ ไปที่ลูกสูบ
ฝั่งซ้าย
นะทางด้านซ้าย นะต่อตามแบบได้เลย ต่อไปทางด้านขวาของเมนวาล์วออกจาก B ไปที่รู P ของ วาล์ว ทิ้งลมเร็วมันจะคล้ายๆกันมีลูกกลอนด้านในเหมือนกันแต่ตัวนี้ รูทางด้านขวาเนี่ยมันจะไม่ต่อกับรูอื่นไง แต่ตัวนี้มันมีต่อข้างหนึ่ง เข้าได้สองข้างแต่อันนี้เข้าได้ด้านเดียว อีกข้างหนึ่งเอาไว้ปล่อยทิ้งอย่างเดียวก็คือเป็นวาล์วทิ้งลมเร็ว นะแล้วก็ออกจากรู A ของวาล์วทิ้งลมเร็วไปที่ ลูกสูบทางด้านขวานั่นเอง ต่อไปทางด้าน ขวาของเมนวาล์วบ้าง แรงจ่ายไปที่รู P ของ อะไร ของลูกกลิ้งที่ชื่อว่าอะไร A1 ดังนั้นแรงจ่ายต้องไปต่อที่รู P ของ A1 ออกจากรู A ของ A1 ไปไหน ไปที่รู Z ออก A ของ A1 ไปที่รู Z ของ timer เข้าตัวนี้นะ ต่อไปเหลือ2เส้นนี้ละแรงจ่ายไปที่รู P ของ timer ใช่ไหมคือเข้ารูนี้ นี่ แล้วไปไหนต่อ ออกจากรู A ของ timer ไปที่ main valve ทางด้านขวานั่นเอง เพียงเท่านี้นะสำหรับวงจรนี้ การสอบวงจรนี้ไม่ให้เกิน5นาที ไม่ให้เกิน5นาที เดี๋ยวจะต่อวงจรให้ดู เริ่มตั้งแต่เส้นแรกเป็นต้นไปเลยนะต่อทีเดียวเราค่อยทดลองทีเดียว ไล่จากซ้ายไปขวาจากล่างขึ้นบน เริ่มจากไหน ดูตามแบบในรูป จากแหล่งจ่ายไปที่ วาล์ว 5/3 แบบคันโยกใช่ไหม เข้าที่รู P ออกจาก รู A ของวาล์ว 5/3 ไปที่ รู P ของ วาล์ว 3/2 รู P คือรูหมายเลข 1นั่นเองดูดีๆนะ ต่อไป ออกจากรู A ของ ปุ่มกด 1.4 ใช่ไหมเข้าไปที่วาล์วกันกลับ2ทาง เห็นไหมคือทางด้านซ้ายแล้วนะ ทางด้านซ้ายแล้วเลื่อนมานิดนึงจะสับสน ลักษณะนี้นะ ต่อไป ทางด้านซ้ายของ วาล์ว 5/3 นะด้านซ้าย นะเข้า main valve วาล์ว 5/3 แบบคันโยกแล้ว 5/3 แบบคันโยกไปที่ปุ่มกด 1.4 1.4 ไปที่ วาล์วกันกลับ2ทาง เรียบร้อย ต่อไปทางด้านขวาบ้าง ออกจาก B ของ วาล์ว 5/3 ไปที่รู P ของ ปุ่มกดแบบล็อก ไหนนี่ เข้าที่รู P รู P ตรงนี้ นะตอนนี้ถึงนี้แล้วนะ นี่แล้ว B ไป P B ไป P ต่อไปออกจากรู A ของปุ่มกดแบบล็อก ไปไหน ไปที่รู P ของ A0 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 นั่นคืออะไร คือลูกกลิ้งใช่ไหม ลูกกลิ้งก็คืออยู่ตรงนี้นั่นเองตำแหน่งจริงอยู่ตรงนี้ แต่เราเพื่อง่ายต่อการอ่านแบบและเขียนแบบนำมาวางไว้ด้านล่างได้เพียงแค่กำหนดชื่อให้ตรงกัน เข้าที่รู P ถ้าอักษรมันเลือนเราก็เทียบจากตัวที่เหมือนกันก็ได้ว่ารู P อยู่ตรงไหนรู A อยู่ตรงไหนนั่นเอง ต่อไป ออกจากรู A ของ A0 ไปที่ วาล์วกันกลับ2ทางทางด้านขวา ซ้ายเข้าซ้ายขวาเข้าขวาเลย ต่อไปเหลือด้านบนออกจากรู A ของวาล์วกันกลับ2ทางไปที่เมนวาล์ว 1.1 นั่นเอง ออกจากรู A ของวาล์วกำกับตรงกลางมาที่เมนวาล์ว 1.1 เรียบร้อยครับทางด้านซ้าย เอาเราตรงกลางก่อนก็ได้แล้วค่อยไปทางด้านขวา จากแหล่งจ่าย ไปที่รู P ของ เมนวาล์ว นี่นะเส้นนี้ เส้นนี้ ต่อไปออกจากรู A ของ เมนวาล์วไปที่ลูกสูบทางด้านซ้ายนะ ซ้ายเข้าซ้ายขวาเข้าขวา เรียบร้อย ตรงนี้ ต่อไปทางด้านขวาออกจากรู B ไปที่รู P ของ วาล์วทิ้งลมเร็ว รู B ของเมนวาล์วไปที่รู P ของวาล์วทิ้งลมเร็ว ส่วนวาล์วทิ้งลมเร็ว ออกจากรู A ไปที่ลูกสูบทางด้านขวา เรียบร้อย เหลือทางด้านขวาของเมนวาล์วแล้วเหลือไม่กี่เส้นนะ จากแหล่งจ่าย ไปที่ไหน ไปที่รู P ของ รู P แหล่งจ่ายไปที่รู P ของ A1 N อยู่ไหน A1 อยู่ด้านบนตรงนี้ ก็คือตัวนี้นั่นเองก็ไปที่รู P ออกจาก รู A ของ ออกจากรู A ของ A1 ไปที่รู Z ของ timer timer ก็คือตัวนี้ตัวที่อยู่ด้านล่าง แล้วต่อเข้าไปนี่คือรู Z ตัวนี้จะมีอักษรนูนๆไว้อยู่แต่อาจจะมองไม่ชัดเพราะมันเป็นสีเดียวกัน ต้องสังเกตดู ต่อไปเมื่อกี้เรามาเข้าตรงนี้แล้วเหลือ แรงจ่ายไปเข้ารู P ของ timer ต่อไปเส้นสุดท้าย ออกจากรู A ของ timer ไปที่ main valve ที่ main valve ก็เรียบร้อยนะสำหรับวงจรนี้ แล้ว รูลมมันเหลือทำยังไง
เอาใช้สายเดียว
ใช้สายเดียว ใช่เพราะมีสองรูสองฝั่งเสียบเข้าไป เพื่อไม่ให้แรงดันมันออกไปมันจะสูญเสียทิ้งเฉยๆนั่นเองเดี๋ยวแรงดันจะตกนะ ต่อไปเราเช็คสายว่าแน่นหรือไม่แน่น นะ เช็คสายว่าแน่นหรือไม่แน่นนะ ก็แสดงว่าไม่หลุดเปิดสาย เปิดลมมาปุ๊บเวลาทดลองให้เรา ก่อนเราจะเปิดลม ตัว ทั้งสองตัวนี้นะพยายามเปิดตัวนี้ก่อนปิดตัวนี้ไว้ก่อนนะ ถ้าเราไม่ปิดเผื่อสายมันหลุดมันอาจจะ โดนตาได้อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะแล้วพยายาม ฝั่งด้านนี้เปิดเข้ามาก่อนแล้วก็เปิดตัวนี้ แล้วก็พยายามหันหลังให้มันก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าสายเส้นไหนหลวมบ้าง นะบางทีอาจจะเช็คพลาดได้ นะเราก็ค่อยเปิด ค่อยเปิด ถ้าสายมันหลวม มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเกิดอันตรายนะ ดังนั้นเราก็พยายาม safety ไว้นิดนึง นะเดี๋ยวเข้าไป ต่อไปทดลองการทดลองของเราจะ มีอยู่2อย่าง 1เลือก คันโยกมาทางด้านซ้าย แรงดันจะออกทางด้านซ้ายใช่ไหมเมื่อกี้ที่ทดลองให้ดู แล้วเราก็ถึงจะกดปุ่มสตาร์ททางด้านซ้ายได้ มันจะผ่านวาล์วกันกลับ2ทางตรงนี้เพื่อไปสั่งเมนวาล์วให้ลูกสูบเคลื่อนที่ออก ต่อไปทางด้านตรงกลาง สั่งไม่ได้แล้วนะเพราะแรงดันถูกปิดไว้ ทางด้านขวา เราจะมาสั่งที่ ปุ่มกดแบบล็อกนั่นเอง แล้วเราก็กดให้มันลงล็อกลงไป มันก็จะทำงานไปเรื่อยๆในลักษณะนี้นั่นเอง นี่คือตัวอย่างในวงจรลมหนึ่ง ก่อน ตอนที่เราปิดวงจรเราก็ปิดให้ครบทุกตัวนะตอนนี้มันทำงานค้างอยู่เดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายได้แล้วก็ปิด ก็คือปลดล็อกมาก็คือหมุนแล้วก็ปล่อยมือมันก็จะหยุดให้แล้วเราก็มาปิดตัวนี้ แล้วปิดตัวนี้แล้วก็ปิดที่ ปั๊มลมนั่นเอง